อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบเนาะ วันนี้ผมจะมาทำคลิป One Day with me ก็จะเป็นหนึ่งวันกับผมในช่วงที่เป็นโควิดเนาะ ไม่ ผมไม่ได้เป็นโควิดนะ หมายถึงแบบ ช่วงที่แบบทั้งโลกอ่ะ เออ เกิดการระบาดของ COVID-19 ก็ตอนนี้แถว แถวไม่ได้แถวดิ ตลาดบางลี่เลยอ่ะ เออ มันมีคนติดโควิดเยอะ
ตาตาตา อ่าฉันโดนแตะแล้วเออฉันชอบแตะ ไอ้ฉันว่าแล้วว่าการออกมาเที่ยวนอกบ้านช่วงไวรัสระบาดไม่ใช่เรื่องดี ฉันจะแตะให้หมดตัวเลย
เขาก็เลยแบบสั่งให้ปิดตลาด เพราะว่าเขาจะทำการทำสะอาดพื้นที่เนาะ เดี๋ยวให้ดูว่า ตอนนี้เป็นไง อันนี้คือเพิ่งตื่น นี่เห็นปะ ข้างนอกคือแบบไม่มีร้านเปิดเลยเว้ย คือเขาสั่งปิดทั้งหมดแบบเนี้ย เออ วันนี้ร้านมารีปุกของเราก็ปิดด้วย หน้าก็แบบซึมๆนะตื่น ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการทำความสะอาดบ้านครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ก็ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ขอไปอาบน้ำก่อนนะ เจอกัน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเขาจะตั้งจุดคัดกรองตรวจโควิด เออ ให้เลี้ยวไป เขาเริ่มฉีดน้ำทำความสะอาดแล้ว เขาน่าจะเริ่มทำความสะอาดช่วง ช่วงบ่ายๆมั้ง อันนี้หน้าร้านเริ่มไอ้นี่ละ
ว่าราคาที่เขา อันนั้นไม่ใช่จุดคัดกรองลูก
กินอะไรนะ
อันนั้นเขาเริ่มปฏิบัติการ ทำความสะอาด
พี่ตื่นไหนฉันไปไหน
พี่จูนต้องพูดว่าเริ่มปฏิบัติการทำความสะอาดบางลี่ครับ
เอาละ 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 เขาเริ่มมาทำความสะอาดแล้ว อ่า ฉีดน้ำแล้ว อืม นึกว่าเล่นสงกรานต์ อืม กลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยวะผงเบกกิ้งโซดา ที่เขาโรยๆอ่ะ โอ้โคตรสะอาดเลย เอ๊ะ ฉีดฆ่าเชื้อโควิดแล้ว
แค่นี้ไม่เป็นไร เออ อ๋อแค่นี้เลยมา
มาเป็นรถเลยวะ อ๋อ เจ็ด มาเป็นรถเลยวะทุกคน เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยมาแล้ว ว้าว ข้างหลังคือแบบโล่งมากแต่ให้ถ่ายให้ดูตอนแบบช่วงหัวค่ำอีกทีนะเปรียบเทียบกับ หัวค่ำอีกวันหนึ่งว่าปกติแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายหน่อย
อะไรวะ
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。